บุญ กับญาติธรรม ผู้ที่สนใจฝักใฝ่ในธรรมะ มาร่วมกันฟังธรรมในวันนี้ เป้าหมายของการฟังธรรมะ ก็เพื่อที่จะ นำเอาไปเป็นเครื่องมือ แก้ปัญหาชีวิต ปัญหาชีวิตเนี่ย มันถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เรามีเครื่องมือที่จะจัดการกับปัญหาทุกปัญหา ทุกปัญหาแก้ไขได้ถ้าใจมีธรรมะ ทุกปัญหาแก้ไขได้ถ้าใจมีธรรมะ เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ชีวิตทุกวันเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์ล้อมรอบเรา มันก็ไม่ใช่ล้อมรอบอย่างเดียวหรอก คนไหนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันความทุกข์ มันก็เข้าสู่จิตใจเรา มันก็อยู่ในเนื้อในตัวเรานั่นแหละ หนีไม่พ้น แล้วปัญหาข้างนอกที่มารุมเร้า กับปัญหาข้างในที่ต้อนรับ <laughs> ก็เลยดิ้นไม่หลุด แต่เรามีธรรมะเอาไว้แก้ไข มีไว้แก้ปัญหาตรงนั้น ให้เริ่มต้นที่จิตที่ใจเรา เพราะปัญหาสำคัญเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยไม่ใช่สิ่งภายนอกหรอก มันเริ่มต้นที่ใจเราต่างหาก มุมมองของใจเราเนี่ย มันมองไม่ตรงกับความจริงของปัญหา เรามองด้วยความรู้สึกของเรา ไม่ได้มองด้วยความรู้สึกของความที่เป็นจริง มันจึงเป็นปัญหาในใจเรา บางทีข้างนอกไม่ใช่ปัญหา คนอื่นไม่ใช่สร้างปัญหากับเรา แต่เรานั่นแหละสร้างปัญหากับตัวเราเองและก็คนอื่นด้วย แล้วเรามาอาศัยธรรมะเนี่ยเป็นเครื่องมือ แก้ปัญหาชีวิต เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยสิ่งที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของความคิดเนี่ย <laughs> เราต้องขบคิดในการทำหน้าที่ ในการใช้ชีวิตกระทั่งหาความสุขแล้วก็ต้องใช้ความคิดที่ช่วยเหลือ เรื่องของการขบคิดนี่แหละ บางทีเรา คิดแล้วมันขบไม่แตก <laughs> ยิ่งขบยิ่งเจ็บก็ <laughs> มันขบไม่แตกเนี่ย เพราะฉะนั้นเรา ต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องมือไปก่อน เห็นไหมอย่างเดียวเนี้ย มีปัญหารอบตัวเราที่เราจะสัมผัสได้ได้ยินได้ฟังบ่อยๆเรื่องเกี่ยวกับความไม่สงบของบ้านเมือง ปัญหาเศรษฐกิจซับซ้อน คนตกงาน แล้วก็ตกใจ บางคนถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะความคิด หาความสุขไม่ได้ บางคน น่าเป็นห่วงนะ เป็นโรควิตกกังวล บางคนเป็นโรคซึมเศร้า บางแห่งถึงกับฆ่าตัวตาย เพราะปัญหาชีวิตเนี่ย แต่ในทางตรงข้าม ปัญหาที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยบางคนเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่บางคนเนี่ยนิ่งเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ มองเป็นเรื่องธรรมดาก็มีนะ มีไหม เขาจะวางเฉยกับสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ไม่ใช่แบบเฉยแบบไม่รู้นะ เฉยแบบรู้ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยแก้ไข สองประเภทที่ต่างกันเลยนะ ประเภทแรกคือเป็นทุกข์ประเภทสองคือเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา เราต้องมาดูที่มุมมองของจิตใจเรา มันขึ้นอยู่กับการวางใจ การวางใจของปัญหาเนี่ยสำคัญมาก จะวางใจยังไงให้มันถูกตรง ขึ้นอยู่กับการวางใจ แล้วเราจะวางใจได้นั้น มันต้องอาศัยหลักธรรม บางคนเนี่ยเขาบอกเขาไม่ใช่สนใจธรรมะเลยนะ แต่เขาวางใจได้ดีมาก แต่เขาไม่เข้าใจเลยว่านั่นแหละคือธรรมะ ที่ไม่ใช่ชื่อหนังสือและก็รูปแบบ แต่เป็นสภาวะที่เกิดในใจเขา สามารถวางใจกับปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้อง นั่นแหละคือธรรมะที่ไม่ใช่คำพูด มันเป็นไปได้ นั้นสำคัญที่ว่าการเผชิญหน้ากับปัญหานั้น เราจะเผชิญด้วยจิตแบบไหน จิตที่ขาดธรรมะ ก็จะมีแต่ความทุกข์ มีแต่เรื่องท้อแท้ใจ มองปัญหาต่างๆเป็นแง่ร้าย ไม่ยอมรับกับปัญหา ไม่ยอมรับ แล้วก็โกรธแค้น โทษคนนู้น โทษคนนี้ โทษสิ่งอื่น ผลสุดท้าย ก็เกิดความท้อแท้หมดกำลังใจ และผลจะเป็นยังไงอะ ผลก็เป็นฝ่ายลบ ก็ทำให้จิตใจเป็นทุกข์ เท่ากับตอกย้ำตัวเอง หมดกำลังใจที่จะแก้ปัญหา อันนี้คือคนที่ไม่มีธรรมะ ส่วนคนมีธรรมะ เขามองปัญหาแบบไหน เขามองปัญหาแบบ มองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา มองด้วยใจเป็นกลาง มองด้วยใจเป็นกลางว่า อ๋อเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา มันเหมือนอย่างปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เหมือน เรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต และไม่ช้ามันก็จะผ่านออกไป ไม่มีสิ่งไหนที่มันคงที่คงทนถาวร ปัญหาต่างๆนี่ไม่ใช่มันจะไม่เคยเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และมันก็หายไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ ทุกอย่างนั้นมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไม่มีการนิ่งอยู่กับที่ แม้แต่ญาติธรรมนั่งนิ่ง แต่ในความนิ่งเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวอยู่ในตัว ลมหายใจ กระพริบตา ขยับตัว ความคิด เห็นไหมมันมีการเคลื่อนไหวเป็นเรื่องธรรมดา เพราะทุกอย่างมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ว่าสิ่งนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทำให้เราเกิดความพอใจชอบใจ หรือไม่พอใจไม่ชอบใจก็ตาม ดูดีเถอะมันมีค่ามีราคาเดียวกันเท่านั้น คือความไม่เที่ยง เราชอบใจมันก็ลงราคาที่มันไม่เที่ยง มันไม่ชอบใจก็ราคาเดียวกันคือความไม่เที่ยงลงอยู่จุดเดียว เนี่ยความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เนี่ยเป็นกฎธรรมชาติทั้งนั้น คนมีธรรมะจึงมองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ธรรมดามีค่ามีราคาเดียวกันแม้แต่ความสุขกับความทุกข์มันก็มีค่ามีราคาเดียวกันทั้งนั้นคือความเปลี่ยนแปลง ถ้าเรามองนี้เราจะได้กำลังใจ เห็นไหม ป่วยการที่จะเป็นทุกข์ กับปัญหาภายนอกที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นทุกข์วิตกกังวลใจนอนไม่หลับกินไม่ได้ มันช่วยอะไรเราไม่ได้ <laughs> สู้เรามองในแง่ดีแล้วเอาปัญหานั้นมาเรียนรู้อ๋อนี่เป็นธรรมดา เนี่ยเป็นธรรมดาน้ำมันมันขึ้น เดี๋ยวมันก็ลงเนี่ยมันลงได้ไม่นานมันขึ้นอีกแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาทั้งนั้น มองทุกอย่างเป็นสิ่งธรรมดา คือมองแบบคนมีธรรมะ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขโดยหน้าที่นะ มันต้องดูจังหวะก่อนผลีผลามเข้าไปเนี่ย เราเองก็จะเจ็บตัว ต้องดูแล้วก็เข้าไป ทุกอย่างดูจังหวะปัญหาและเข้าไปเกี่ยวข้อง เราต้องมองปัญหาแบบคนมีธรรมะ มองปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา เพื่ออะไร เพื่อรักษาจิตใจเราให้เป็นปกติ สุขภาพจิตจะดีนะ มันก็มีความสุขมีความเบิกบาน ปัญหาทำให้จิตเบิกบานได้เชื่อไหม <laughs> การรู้ความจริงของสิ่งนั้นเนี่ยทำให้ใจเรามีความสุข ความสงสัยทำให้ใจเราเป็นทุกข์ <laughs> พอได้คำตอบ นั่นไง ว่าแล้ว <laughs> พอได้คำตอบแล้วมันก็ใจมันก็เบิกบาน เนี่ยขึ้นอยู่กับการวางจิต